ดูเรื่องของการทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภากันบ้างค่ะล่าสุดนะคะทางสมาชิกวุฒิสภาได้ลงพื้นที่ติดตามส่งเสริมและสนับสนุนต่อยอดโครงการสร้างฝายชุมชนแก้ปัญหาน้ำแล้งที่บ้านขวกใต้อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ ที่ฝายชุมชนบ้านขวากใต้ตำบลท่าข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนและคณะสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่รับฟังบรรยายสรุปการดำเนินงานการสร้างฝายชุมชนและการต่อยอดการพัฒนาในพื้นที่พร้อมร่วมเสวนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับประชาชนเกี่ยวกับการต่อยอดการส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ของประชาชนค่ะ
พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรนะครับเปิดเผยว่าก่อนการก่อสร้างโครงการฝายชุมชนชาวบ้านประสบปัญหาเรื่องน้ำแล้งนะครับไม่พอใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรกรรมครับแต่หลังจากสร้างฝายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วประชาชนบอกว่าฝายนี้สร้างประโยชน์มากนะครับแล้วก็มีการดำเนินการสร้างฝายลูกซึ่งสร้างเสร็จไปแล้วสี่ฝายครับและจากการสอบถามนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้ามนะครับเขาบอกว่าตำบลท่าข้ามยังต้องการฝายเล็กอีกจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบหกฝายเล็กในฐานะสมาชิกวุฒิสภาเมื่อลงพื้นที่มาก็จะมาติดตามแล้วก็ให้การประสานงานต่อครับซึ่งการมาติดตามความคืบหน้าการสร้างฝายในครั้งนี้สร้างความพึงพอใจให้กับประชาชนแล้วก็ยังได้รับข้อมูลว่าได้รับประโยชน์จากการสร้างฝายชุมชนเป็นอย่างมากนะครับขณะนี้ผลผลิตทางการเกษตรทั้งส้มโอลำไยยางพาราและก็นาข้าวอุดมสมบูรณ์สามารถใช้น้ำจากฝายนี้ได้กว่า หนึ่งพัน ไร่นะครับนอกจากนี้ยังมีการประสานสำนักงานประมงจังหวัดเชียงรายนำพันธุ์ปลาน้ำจืดมาปล่อยลงฝายด้วยเพื่อความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศนะครับ
โอ้โห